สวัสดีครับมือพรานอีสานใต้ครับผม วันนี้ก็ มาเข้าเวรนะครับเนาะกับบรรยากาศลมหนาวพี่น้อง เข้ามาพอดี มีน้องเขาเอา ข้าวเหนียวมาทิ้งไว้ให้แต่กลางวันมาเอามาจากบ้านหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยเอ้าเซตนายพรานเลยครับอากาศหนาวๆแบบนี้ เดี๋ยวมาติดตามดูว่าจะทำอะไรครับพี่น้อง นี่นะครับ พิซซ่าอีสานเนาะครับเนาะ ปิ้งข้าวเหนียว <laughs> ปรุงรสด้วย ทาไข่ครับพี่น้องครับ โอ้ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องครับ ลมแรงขนาดครับอากาศเย็น พอดีซบจังหวะ เหลือข้าวเหนียวอยู่ครึ่งกล่องพอดีครับพี่น้องนี่นะ เอาพี่น้องไหนหนาวๆก็คอยกินข้าวเหนียวปิ้ง กับผมนะครับเด้อ เดี๋ยวคอยติดตามครับเดี๋ยว ให้ปิ้งให้สุกจังหน่อยก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็อยู่สำนักงานนี่แหละครับจัดในห้องครัวเลยพี่น้องข้างนอกไม่ได้ครับลมแรงครับ ไปก่อไฟก็เกือบจะไม่ติดหนุนพี่น้องเอ้ยลม พี่น้องว่าผมกินคนเดียวหมดไหมครับนี่ <laughs> ห่วย เอาเข้ามาข้างในเลยเตาคืออย่าง เหมือนก็ไม่มีไฟเถอะ เอาเปิดหน้าต่างให้จังหน่อยกัน ก็ ข้าวเหนียวนี่ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของข้าวเหนียวเด้อสำหรับ <laughs> น้องสาวหลานะครับน้องจูนนะครับ ข้าวเหนียวน่าจะเอามาจากร้อยเอ็ดนี่แหละครับเนี่ย ไม่รู้เอามาเยอะไหมไม่รู้คุณแม่เมื่อเช้านี่ มาครับ อันนี้ก็ ปูนานะครับเนาะเดี๋ยวอุ่นจังหน่อยครับ น่องก็ย่างมาจากบ้านนู่นแหละครับพี่น้อง อันนี้เหมือนทอดบ่นี่ครับเนี่ย อืม ช่วงนี้เขางดกินอาหารทะเลนะครับเนาะ เดี๋ยวโควิดมันจะ <laughs> เล่นงานแล้วครับก็เลยต้องหา นี่แหละอาหารอีสานเรานี่นะครับ อืมปูนาอย่างมันเลยพี่น้องเอ้ย มามามา พี่น้องนะยังไม่กินข้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินครับรอกินข้าวจีครับผมก่อน เอาใกล้ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ปิ้งข้าว ข้าวเหนียวปิ้ง กับ ย่างปูนา โอ้ลมไหมพี่น้องได้ยินเสียงลมไหมเนาะครับ ลมแรงครับ เอาเดี๋ยวอีกจังหน่อยก็จะเอาออกไป ทาไข่นะครับเอาติดตามครับ ไข่ทาลงไปครับพี่น้องนี่ โอ้ยลมไหม ทาแรกก็ ปีนบึ้บเลยครับ ข้าวจี่แผ่นยักษ์ พี่น้อง <laughs> กินหมดนี่เลยพี่น้องกามเคลื่อนแล้วครับ <laughs> มาเด้อน้องหล่าจูนเลยเจ้าของข้าวเหนียว ไม่ได้กินแล้วเสียใจเด้อเนี่ย <laughs> เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ หน้าตา เต็มถาดอาญาพี่น้อง <laughs> ดูถาดด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆด้วยถาดนี่นะ <laughs> มามามาพี่น้องมา สุดยอด <laughs>
พิซซ่า ยายแมว
พ่อแมว
ยายม้อย
มามามา
มาจี เร็วเร็วเป็นตาเสร็จอุ้ยหอนดี มากินแพนเค้กเร็ว
พิซซ่าอีสาน
<laughs> ลูกแข็งเดี๋ยววะ
<laughs>
มาเรียกลูกสาวมากิน
เขาเรียนอยู่
เรียนอะไร
กินไหนก่อนดูก่อน <laughs> มา มาเด้อก่อนเลยน้องลาจูนโอ้ขอบคุณข้าวเหนียวหลายๆนะน้องลา <laughs> วันหลังเอาไว้ให้มันเต็มกระติกเด้อ ให้มันเต็มถาดพอดีนี่
น้อยเปิด
<laughs> รสชาติของน้อง คุณผู้ชมครับ
ทำไมฝีมือมันเค็มจังเลย
หืม
ทำไมฝีมือเค็มเนี่ย
มาก่อนนะ ได้เห็นแต่รูปถ่ายเนาะเมื่อกี้นี่ <laughs> เข้ามาตอนนี้ยังทันนะก่อน <laughs> ก็ปิ้งปูนา ปูร้อยเอ็ดกับปูบุรีรัมย์มันคือไม่เหมือนกันเหรอ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> มากี่เขาให้พี่น้องกิน ก็บรรยากาศหนาวๆนะครับเนาะ ทำไมไม่อุ่นนาน
หิวแล้วเนาะ
ๆนุ่ม เอาสำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ